อันดับแรกเนี่ยชื่นชมการใช้กระดาน ชื่นชมการใช้กระดาน เริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเราทบทวนก่อนใช่ไหมทบทวนความรู้เดิมก่อนเนาะ กำลังจะมองว่าเราไม่ได้เขียนหัวข้อที่ว่าเราจะสอนเรื่องอะไร พอสักระยะหนึ่งเห็นเขียนหัวข้อแสดงว่าที่ผ่านมาเราทบทวน นะครับชื่นชมการใช้กระดานเราสามารถที่จะแบ่งเป็นลบๆๆในการเขียนจากซ้ายไปขวามือได้นะครับอันนี้ชื่นชม อันที่สอง การเตรียม อุปกรณ์การสอน ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่มากที่สุดแต่เราก็ถือว่าได้เตรียมการโดยเฉพาะบัตรคำนะบัตรคำก็ถือว่ามีการวางแผน แต่ซึ่งบางคนก็อาจจะเขียนใส่กระดาษน้อยๆแต่ในเห็นตัวใหญ่ชัดเจน แล้วก็ กระดาษชาร์ตที่ให้เด็กแต่ละกลุ่ม นะครับในการทำงานอันนี้ถือว่าเราเตรียมการมาดี ข้อดีต่อไปคือ ให้เด็กมีส่วนร่วมมากโดยการทำเป็นกลุ่มย่อยๆย่อยๆนะครับเด็กจะได้มีส่วนร่วมมากขึ้นบางคนใช้กลุ่มใหญ่ แต่บางคนใช้กลุ่มใหญ่เพราะฉะนั้นเด็กจะมีส่วนร่วมน้อยอันนี้ถือว่าเราได้วางแผนนะครับมี6 7 8 กลุ่มเนาะ8 กลุ่มนะครับอันนี้ก็ชื่นชมในการเตรียมการดี ทีนี้ส่วนที่จะให้เพิ่มเติม ก็คือการให้ แรงเสริมการให้แรงเสริมเราสามารถที่จะเรียกเด็กตอบเป็นรายบุคคลคือการสุ่มถามเนาะสุ่มถามเป็นเลขที่อันนี้ก็ถือว่าจุดดีเพราะเราจะกระตุ้นนักเรียน นะครับกระตุ้นนักเรียนแต่ว่าการถามการเรียกถามของเราเนี่ยเราจะเปิดดูแล้วก็เรียกเนาะซึ่งบางครั้งมันอาจจะเป็นการเจาะจงว่าเราจะ เลือกผู้ชายหรือว่าเลือกนักเรียนหญิงในการเป็นคนตอบคำถาม แต่ตอนที่ประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาเราจะทำเป็นเลขที่เขียนเลขที่ใส่แก้วแล้วก็จับขึ้นมาอันนั้นมันก็จะเป็นการแบบว่าทุกคนมีส่วนร่วมมีโอกาสที่จะได้ตอบคำถามในตอนนั้นนะครับเราจะไม่เลือกเลขที่เราจะไม่แบ่งหญิงชายประมาณนี้นะครับ เราให้เด็กมีส่วนร่วมในการตอบคำถามมีส่วนร่วมในการทำแบบฝึกหัดดีเราก็สอนตามแผนที่เราวางไว้นะครับเราเตรียมมาแบบไหนตามแผนเราก็สอนตามนั้นเพราะนั้นแผนที่เราส่งมาก็เป็นแผนสอนไม่ใช่แผนส่ง นะครับแต่อยากให้เสริมแรงบวกนิดนึงพอเด็กตอบถูกก็อาจจะให้ปรบมือบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับแรงเสริมเราอาจจะน้อยมามีอีกช่วงหลังตอนที่เด็กไป present เป็นกลุ่มเนาะแต่ตอนที่เป็นรายบุคคลเรายังไม่มีเราจะมีตอนที่เด็กเป็นกลุ่มที่ไปนำเสนอ นะครับ แล้วก็เล็กๆน้อยๆที่เราเสริมให้ในเรื่องของการขีดเส้นขั้น ประมาณนี้นะครับและจุดเล็กจุดน้อยในเรื่องของการใส่วงเล็บอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือความละเอียดของความเอาใจใส่ของครูผู้สอน มีเท่านี้
อ่ะครูบุญจิตครับมีอะไรแนะนำน้องๆ
อันนี้ถ้าดูจากแผนนะคะ ดูจากแผนแล้วก็ตรงตามแผนอยู่ นะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่โดยรวมอะส่วนใหญ่ก็ ดีแล้วแหละ แต่ทีนี้เวลาเราเขียน เราถนัดซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
ถนัดซ้ายนี่เวลาเขียนแล้วแบบเนี่ยถ้าเด็กนั่งไกลๆเนี่ย เราต้องเขียนตัวโตกว่านี้นิดนึงเหมือนลองวาดก็คือหัวกระดานเนี่ย
ค่ะ
ควรจะขึ้นว่าเรื่องอะไรก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยทบทวนก็ได้ เนาะแล้วก็เสียงต้องดังกว่านี้อีกนิดนึง
ค่ะ
คือบางทีเราสอนไปเนี่ย มันเสียงน้ำเสียงเราเนี่ยสามารถควบคุมบรรยากาศภายในห้องได้ว่าเด็กตั้งใจฟังหรือไม่ตั้งใจฟัง ทีนี้ลักษณะการนั่งเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยมันก็ นิดนึงอ่ะ เด็กมันจะหันหน้าเข้าหากันเนาะแล้วมันก็คุยกัน เพราะนั้นถ้าเกิดนั่งเป็นห้องเป็นเรียงเป็นรายคนนะเราจะดูบรรยากาศการเรียน ได้ดีกว่านี้ ก็ดูส่วนรวมก็ ดีอะค่ะ เด็กร่วมกิจกรรมดีนะเตรียมอุปกรณ์ดี แล้วก็ ลงมาดูนักเรียนตามกลุ่มตามอะไรเงี้ยติดตามนักเรียนดี ส่วนใหญ่ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
สำหรับครูนะครับก็
ต้องกดไหม
จากที่ผ่านมา พูดตรงใจครูทั้งหมดแหละ ครูพูดแค่นี้ขอเพิ่มนิดนึงคือ ให้เวลาประเมินผล หัวใจครูต้องประเมินผลเราจะทำวิธีการใดก็แล้วแต่ แต่กระบวนการที่ร่วมที่เด็กมาร่วมที่ร่วมกลุ่มกันเนี่ย ตามหลักเราต้องให้คะแนนนะไม่ใช่ทำลอยๆใช้คะแนน P ที่ในตารางที่วิเคราะห์ออกมาให้คะแนน P จริงๆ แต่คะแนน P เนี่ยคือเด็ก ดูแล้วก็ดูการตั้งใจคะแนน A ถ้าเด็กมีส่วนร่วมไม่คูณมาละให้ไปเถอะให้เต็มไม่เป็นไรแต่ถ้าคะแนน P เนี่ยคือมีส่วนร่วมพร้อมที่จะเรียนรู้ ตามหลักการถ้าใช้ ของเราไม่ได้ใช้กระบวนการคิด ใช้กระบวนการคิดแต่ว่าใช้อยู่ในตัวแต่ไม่ได้โค้ดออกเป็นแบบใดแบบหนึ่ง แต่ถ้ากระบวนการคิดแบบจิ๊กซอว์หรือแบบที่ อะไรหลากหลาย STAD มันจะมีถ้าแข่งขันกันปุ๊บเนี่ย แบบใดจะได้เต็มแบบใดจะได้คะแนนลดหลั่นกันมา เราต้องไปเพิ่มกระบวนการการสอนอีกมากอีกไม่ใช่อีกมากอีกส่วนหนึ่งเพื่อให้มันเต็มแล้วก็ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ถ้ามันมีได้เด็กมีส่วนร่วมถูกผิดไม่รู้เราให้คะแนนยังไงนะอาจจะให้เต็มหมดหรือว่าอาจจะกลุ่มซึ่ง เต็มทำถูกต้องอาจได้เต็มอาจผิดนิดหน่อยได้8ได้9ต้องบอกเกณฑ์เด็กด้วยแต่ถ้ากรณีแบบนี้นะ สุดท้ายก็อยากให้เราสมมติเราสอบมีข้อสอบช้อยเนาะมีสอบบ้างช้อยอัตนัยอยู่กลุ่มเดียวกันคือวัดความคิดวัด knowledge เอาไอ้ตัวนั้นแหละ พอเด็กจะสอบปุ๊บ แล้วต้องไปใส่แล้วก็ไปบันทึกหลังสอน ทั้ง3ส่วนนะมันจะสอนแต่ครูเน้นกระบวนการ K คือเพื่อบันทึกในการที่จะทำวิจัย โอเคพอสอบมาปุ๊บเด็กจะรู้ว่าความคิดเด็กเป็นไงเอาความรู้เด็กเป็นไงเคลียร์เด็กตกไม่ตกกี่คนแล้วเอาตรงนี้ไปทำวิจัยชั้นเรียนง่ายๆแค่นี้แหละไม่ต้องไปลอกก๊อปปี้กันมาหนาอะไรกันไม่ต้องการเลย เอาจากเนี่ยไปทำแผนสองแผนเรื่องการบวกลบสัดส่วนแล้วเด็กได้ความรู้ขึ้นมา แบบฝึกอะไรให้มันเพิ่มเติมแค่นี้ก็พอใจ ไม่ต้องหนาลอกเข้ามาที่มือที่มือไม่ต้องการอยากจะทำยังไง เนี่ยเด็กตก10 คนก็เอาเนี่ยมาสอนช่องเสริมเอาแบบฝึกง่ายๆมาก็โอเคพอใจแล้ว เป็นประโยชน์พอแล้วนะ ไม่ต้องการลอกมาต้องการที่จะ ลบ10 คนก็ทำวิจัยชั้นเรียนเด็กก็ได้คะแนนเยอะคะแนนเต็มโอเค อ่ะ อยากจะคุยอยากจะถามอะไรไหม ถามไปเถอะ เพื่อเป็นเราจะเป็น หนูพอใจการสอนวันนี้ไหม
ก็ไม่เต็ม10ค่ะ
ไม่เต็ม10เพราะว่า เครื่องเสียงหรือ
ว่า
ตื่นเต้น
ลบเสียงรบกวน
เครื่องเสียงแล้วก็คือเด็กนั่งเป็นกลุ่มแล้วเขา
คุย
ค่อนข้างที่จะ
แก้ปัญหาได้ไหม ได้เนาะอาจจะแยกกลุ่มน้อยลง
ค่ะ
แล้วแต่วิธีการ อาจจะใช้สีก็ได้ เด็กประถมเด็กม.1 เหมือนเด็กประถมสีแดงสีแดงคู่กันทำอะไรคู่กันอะไรเงี้ย โต๊ะหนึ่งจะมี3สีคู่กันนี่ก็3สี ยกตัวอย่างให้ฟังนะ มีอะไรถามไหม อยากให้ครูช่วยเหลือตรงไหนไหม โรงเรียนช่วยเหลือเกี่ยวกับการเรียนการสอนหรืออื่นๆมีไหมเอ่ย
คือบางทีเราเรื่องสื่ออะค่ะ
ครับ
บางทีเราอยากใช้ไปห้องไปอะไรทุกห้องบ้างคือมันก็หมวดคณิตก็มีแค่ห้องเนี้ยค่ะที่ใช้ได้
อ๋ออยากจะใช้ห้องอื่นด้วย
อยากเวลาหนูสอนหนูคือหนูไปแทบทุกห้องอะค่ะแล้วบางทีเราใช้สื่อไม่ได้อะค่ะ
อยากจะใช้บาง
เราใช้สื่อที่เราเตรียมไม่ได้
อยากจะใช้บางห้อง ก็ลองถ้าอยากใช้จริงๆถ้าอยากใช้จริงครูป่าก็ช้าง ให้ขอเปลี่ยนห้องได้ทันที ครูส่วนใหญ่ครูคณิตศาสตร์โดยส่วนใหญ่มักจะไม่ใช้สื่อวิดีโอสื่อทัศน์ใช้ส่วนใช้แต่ส่วนน้อยจะเน้นการยิ่งม.ปลายถ้ามูจะไปใช้ได้จะเป็นการเกริ่นแต่กรณีพอลงรายละเอียดออปติกก็ต้องเขียน แต่ม.ต้นจะมีสื่อโอเค เด็กจะเห็นภาพก่อนจะดีมากเราขอใช้ห้องนี้ตลอดก็ได้ ถ้าจำเป็นถ้าอยากจะใช้แต่ควรจะใช้หัวม้วนนะ ตรงแบบฝึกหัดไม่จำเป็นต้องใช้ใช้กรณีใช้ต้นหัวเรื่องเด็กจะสนใจอ๋อมีที่ไปที่มาอย่างเงี้ยแบ่งแตงโม2ลูกเอ้ยอีกครึ่งลูกมารวมกันเป็น 1.5 อะไรเงี้ยนะ ได้ ขอบอกได้บอกครูพี่เลี้ยงจัดให้โอเค มีปัญหาก็แก้ไขปัญหาได้ขอบคุณครับ